กราบสบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุขคนนะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ตามนะกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียมบ้านนาอีกเช่นเก่าเช่นเคย พี่น้องมื้อนี้ เจียมที่ได้เดินทาง เมื่อดอยเนาะทุกคนเนาะเพื่อนำเอา เครื่องนุ่งเนาะ ในครอบครัวของเจียมเองเนาะ ไปแจกให้พี่น้องอยู่ดอยเนาะ ชนบท ที่เขาเจ้าคัด เคินเนาะเครื่องนุ่งห่มเนาะเจียมจะได้แบ่งเครื่องแบ่งของ ในครอบครัวของเจียมเนาะเมื่อให้เขาเจ้าเนาะเมื่อแบ่งปันกันนุ่งทุกคนเนาะยามหนาวแล้วเนาะอากาศหนาวหนาวทุกคนเนาะอากาศเมื่อก็จะเมื่อนำ น้องแคลรี่เนาะทุกคนเนาะ
สบายดี
กับบ้าอ้วนเนี่ยนะ
สวัสดีพี่น้องเนาะ
เครื่องจำนวนหนึ่งก็จะเป็นเครื่องของน้องสาวเนาะน้องอาอยู่ทางอุดมไซเนาะได้ฝากมาเนาะเพื่อ จะให้เจียมแล้วก็บ้าอ้วนเนาะไปแจกพี่น้องอยู่ดอยคือกันเนาะ น้องสาวก็มีชื่อว่า นางจิตเนาะทุกคนเนาะ น้องอาเนาะอยู่ทางอุดมไซพุ่นเนาะ ในการบรรยากาศในการแจกเครื่องนั่นจะเป็นแบบใดเนาะก็เชิญทุกคนเนาะติดตามรับชมกันได้เนาะ ในคลิปนี้เลยเลยทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นเครื่องของที่เจียมจะเอามาแจกเนาะ ประมาณห้าเป่าเนาะทุกคนเนาะ นี่น้องเคลลี่อยู่นอก อยู่ในฝนเมารถ เมื่อกันเลยนะน้องเคลลี่นะ
โดย
โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เตรียมก็ฮอดอันสถานที่ เขาสิแจกเครื่องไปที่พ่อยเนาะทุกคนนะนี่ จะจะมาแจกอยู่กลางบ้านของ เพื่อนน้องโค้งเนาะทุกคนนะนี่ประชาชนชาวบ้านก็ จะมาถ่ายอยู่นี่หลายๆคนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เตรียมก็ให้หมูของเตรียมเนาะสบายดีเด้อเสียวอ่ะนะ อาจารย์เป็นลามภาษาเนาะทุกคนเนาะเป็นหูภาษาภาษาละเมียดเนาะอยู่นี่เนาะ มันจะสปีดภาษาให้เนาะทุกคนเนาะมันจะว่า ให้เลือกเอาพูละสุด
เอาลูกไปเอาขาตั้งกองมาของลูกใช้ตั้งกองแล้วตั้งอยู่นอกเบิ่งเอา
เนาะให้มันทั่วถึงกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ชาวบ้านก็เริ่มมาแล้วทุกคนเนาะ
ลูกจักเสือยาย
บรรยากาศเนาะ การย้ายเครื่องทุกคนเตรียมจะได้
กระโปรงไปนุ่ง
จะเป็น
ไกไปยัก
ตัวนี้ก็เป็นจะเป็นเสียวเนาะหรือว่าเพื่อนของเจียมนะทุกคนเนาะอันนี้ก็อันนี้จะเครื่องเนาะ
ชุดหนึ่ง
เรือเอาเนอะเรือเอาคนสุดเลยเรือเอาเรือเอาคนน้อยคนใหญ่ เอาคนสุดเด้อถ้ามันทั่วถึงกันเนาะ
ให้ปลาติมบอก มามาแม่ แม่เนาะ อย่าเลยไป ที่คิดแล้วแล้วไปคน
เลือกแม่เลือกแม่
อู้
อยากไล่ก็เลือกเอาเด้อ
เอาคนละโตสองโตได้เด้อ
เอาคนละโตสองโตเด้อ
หามันทั่วถึงกันเนาะ
โต เออ
บรรยากาศกันเลือกเครื่อง
เจ็ดสอง พี่น้องเนาะ ใจแยกก็ได้ชาวบ้านนี่เลือกเอาเองเลยเนาะ ผู้ใดผู้น้อยเสือน้อยผู้ใหญ่เสือใหญ่เด้อ
มาเด้อคนสูดคนสูดเด้อ
มามาเข้ามาเลือกเอาเลือกเอา
คนละสูดคนละสูดเลือกเอาเด้อ
หลายมวนหลายเนาะ
เดี๋ยวชอบมาเลือกใจเอง
ทุกคนกำลังเลือกเสื้อ
เอา
เขาไปเลือกไว้เขาไปเลือกไม่เท่าไปเลือกแม่
เอ๊ะมองแม่มองแม่
เลือกเอาเด้อพอมักแต่ละเลือกเอาเนาะ
เด็กปันกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปจับเอามาจากกระโปรงมากูเต็มเลย
ไม่บอก
เออแม่น่ะแม่น่ะคนหาก็เอา
ได้แล้วบ่พ่อเฒ่า ละ บรรยากาศการแจกเครื่องนะม่วนดีทุกคนนะ แต่ละคนก็ จับเอาผู้ละโตสองโตเนาะผู้ใดบ่มากก็ไปเพื่อน แค่บ้าน แค่เฮือน เจ้าเนาะ
ขอบคุณเยอะแม่
คนเลือกอย่างสนุกสนาน
มาเรียกกูยต้อง
เจ้าเลยพูดละตัวสองตัวเนาะเลยจักตัวน้อย นะ
นวกนวก
บนหูความเนาะ มันได้ขึ้นน้อยนะทุกคนเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
คนละคนละตัวสองตัวทุกคน
มาเรื่อง
ประมาณนี้แหละ เสียวคนก็สปิดภาษาอย่าง <laughs> ในเรื่อง
มามา
มามี ยังไม่เลือกเอาอ่ะ
มียังบ่เอ๊ะ
มันเป็ดถงไม่แล้วคนไม่เลือกเอาจักตัวทุกคน นี่นะประมาณนี้นะ นี่นะทุกคนนะเจ้าก็เลือกข้างเลือกของไปที่เรียบร้อยนะ ไอ้หมดกันทุกคนนะบ่ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนาะขอบคุณขอบใจเด้
นบนบนบใจเด้อ ต้องมาย้ายเด้อมาย้ายไม่เท้า
ทุกคนนะ โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้ จำก็แจกเครื่องแจกของเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ชาวบ้าน ประชาชนนะเอาคนละโตสองโตเนาะทุกคนเนาะดีใจหลายเนาะที่ได้มาแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจเนาะแบ่งปันเครื่องนุ่งห่มเนาะให้ ชาวบ้านเนาะเขตผู้ดอยเลยนุ่งเลยถือน้ำกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เจียมก็ซีขอเอาไว้เพียงสำนี้ทุกคนเนาะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจียมสร้างคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจนะบ๊ายบาย